จัดการขยะด้วยความคิด
สร้างเศรษฐกิจด้วยเศษขยะ
กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง โรงเรียน Thasongkhramwittaya ขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทยสู้ภัยโควิด และเศรษฐกิจตกต่ำ เฮ้
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียน Thasongkhramwittaya อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร จะมานำเสนอกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง เรื่อง
จัดการขยะด้วยความคิด สร้างเศรษฐกิจด้วยเศษขยะ
โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวรวิภาบุญชนะ สอง นายธนโชติหมื่นศรีพล และ สาม ดิฉัน นางสาวณัฐิยาสงวิไล ที่มาและความสำคัญของปัญหา ปัญหาในโรงเรียน โรงเรียนของเรามีขยะปริมาณมาก ซึ่งขัดแย้งกับจำนวนนักเรียนที่มีจำนวนน้อย และที่เป็นแบบนี้เพราะว่านักเรียนของเราขาดวินัยในการทิ้งขยะ ทำให้ห้องเรียน สนามกีฬา และบริเวณรอบๆโรงเรียนมีขยะเพิ่มมากขึ้น ปัญหาในชุมชน เทศบาลตำบลท่าก้อน ประกอบด้วย หก หมู่บ้าน มีประชากรจำนวนมาก มีการทิ้งขยะครัวเรือนบริเวณริมทาง ริมแม่น้ำ เพราะบ้านเรือนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำสงคราม ทำให้ชุมชนไม่สะอาด เกิดกองขยะ และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และทางเทศบาลตำบลท่าก้อน มีรถขยะเพียง หนึ่ง คัน จึงทำให้ล่าช้าในการบริหารจัดการขยะ ทำให้ขยะมีปริมาณมากหมักหมม ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงกำจัดขยะด้วยวิธีการเผา ทำให้เกิดมลพิษในอากาศ ส่งผลต่อสุขภาพของคนในชุมชน ปัญหาในประเทศ ประเทศไทยมีขยะเพิ่มขึ้นทุกปี จากการรายงาน ขยะทั้งประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านตันต่อปี คิดเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน ตันต่อวัน เฉลี่ยเป็น หนึ่ง กิโลกรัมต่อคนต่อวัน และยังไม่รวมขยะที่ตกค้างสะสมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าปีละ สิบ ล้านตัน วัตถุประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการจัดการขยะอย่างมีคุณภาพ สอง เพื่อสร้างวินัยในการทิ้งขยะให้นักเรียน ครู และบุคลากร สาม เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตในการจัดการขยะ สี่ เพื่อให้นักเรียนรู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โดยการนำเอาขยะกลับมาใช้ใหม่ ห้า เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักและสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสาธารณะในการจัดการขยะ หก เพื่อให้ระบบบริหารจัดการขยะในโรงเรียนและในชุมชนมีประสิทธิภาพ ซึ่งวัตถุประสงค์ทั้ง หก ข้อนี้ สอดรับกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น โรงเรียนของเราได้มีการคิดและแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม จึงทำให้เกิดกิจกรรมเรื่อง จัดการขยะด้วยความคิด สร้างเศรษฐกิจด้วยเศษขยะ การตรวจสอบนโยบายทางเลือก ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ออกกฎบังคับใช้ ให้ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านสะดวกซื้อ งดแจกถุงพลาสติก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้โรดแมปการจัดการขยะพลาสติก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อลดและเลิกการใช้พลาสติก รวมไปถึงการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์
วิธีดำเนินงาน ขั้นที่ หนึ่ง การระบุปัญหานโยบายสาธารณะในชุมชนของเรา หนึ่ง ประชุมคณะครูบุคลากร เพื่อชี้แจงให้ทราบถึงแนวทางการขับเคลื่อน และการวางแผนการดำเนินกิจกรรม สอง ประชุมนักเรียนสำรวจและวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนในโรงเรียนและในหมู่บ้านของนักเรียน ปัญหาที่พบในระดับชั้นเรียนและระดับโรงเรียน สรุปได้ว่าปัญหาส่วนมากคือปัญหาเกี่ยวกับขยะ ปัญหาในระดับหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการโรงเรียนจำนวน หก หมู่บ้าน สรุปได้ว่าปัญหาส่วนใหญ่คือขยะเช่นกันค่ะ ขั้นที่ สอง การคัดเลือกหนึ่งปัญหาจากการระบุปัญหาของแต่ละชั้นเรียนและปัญหาในสาธารณชุมชน ปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขคือปัญหาการกำจัดขยะ และได้ร่วมกันตั้งชื่อเรื่องว่า
จัดการขยะด้วยความคิด สร้างเศรษฐกิจด้วยเศษขยะ
ขั้นตอนที่ สาม การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่จะศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงานในครั้งนี้ ประกอบด้วย สาม กิจกรรมย่อยดังต่อไปนี้
หนึ่ง กิจกรรมสำนึกดีมีจิตอาสา
สอง กิจกรรมธนาคารขยะ
และ สาม กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ได้แก่ หนึ่ง ประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดน้ำพลาสติก สอง ประดิษฐ์ของใช้จากเศษผ้าย้อมคราม สาม ประดิษฐ์ดอกไม้จากซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม กิจกรรมสำนึกดีมีจิตอาสา เป็นกิจกรรมต้นแบบของโรงเรียนที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
โดยโรงเรียนของเราได้มีการออกไปทำความสะอาดบริเวณวัด
และลงเขตพื้นที่รับผิดชอบที่เป็นเขตบริการของโรงเรียน Thasongkhramwittaya
ผลของการดำเนินกิจกรรมสำนึกดีมีจิตอาสา ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีไปปฏิบัติที่บ้าน สอง นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด สาม นักเรียนมีจิตสาธารณะ กิจกรรมธนาคารขยะ เป็นการจัดการขยะอย่างเป็นรูปธรรม
โรงเรียนของเราได้มีการคัดแยกขยะเพื่อจำหน่าย
และยังสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นไม้กวาด ขวดน้ำ หรือสิ่งประดิษฐ์อื่น ๆ ได้
ผลของการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะ ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีรายได้จากการขายขยะ สอง นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี สาม นักเรียนมีวินัย สี่ นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ เป็นการต่อยอดกิจกรรมเพื่อสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
โดยโรงเรียนของเราได้มีการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นไม้กวาด
และนำฝาของขวดน้ำมาทำเป็นต่างหู
กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษผ้าย้อมคราม
เราได้นำเศษผ้าย้อมครามมาทำเป็นพวงกุญแจ
และยังสามารถทำเป็นกำไลข้อมือและต่างหูได้
ผลของการดำเนินกิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนได้สร้างผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ สอง สร้างรายได้สร้างอาชีพ สาม นักเรียนมีความพอเพียง
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ในการจัดการขยะ สอง ครู บุคลากร และนักเรียนมีวินัยในการทิ้งขยะ สาม นักเรียนตระหนักในคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตในการทิ้งขยะ สี่ นักเรียนรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียงโดยนำขยะกลับมาใช้ใหม่ ห้า นักเรียนตระหนักในคุณธรรมและสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสาธารณะในการจัดการขยะ หก มีระบบการจัดการขยะในโรงเรียนและชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ การเผยแพร่และการยอมรับต่อสาธารณะ จากการศึกษาปัญหาต่างๆ พวกเราได้นำความรู้ออกไปเผยแพร่ รวมถึงผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นไปจำหน่ายในตลาดนัดชุมชน การขายออนไลน์ รวมถึงการบริจาคให้กับวัดและเทศบาลตำบลท่าก้อน และมีการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน โรงเรียน และหมู่บ้านของพวกเรา จากการดำเนินกิจกรรมในโรงเรียนของเรา ได้รับคำชื่นชมจากชุมชนและบุคคลทั่วไป และเป็นที่ยอมรับต่อชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง การศึกษาและพัฒนาต่อยอด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ควรมีมาตรการป้องกันไวรัสร้ายโจมตีขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยการสวมชุด พี พี อี ที่สามารถผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลได้
สิ่งแวดล้อมจะสดใส
สิ่งแวดล้อมจะสดใส ถ้าใส่ใจในการรักษา
ถ้าใส่ใจกันรักษา ท่าสงครามเราพัฒนาเพราะเห็นคุณค่าของขยะ
ท่าสงครามเราพัฒนาเพราะเห็นคุณค่าของขยะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการซักถามข้อสงสัย และให้คำชี้แนะเพิ่มเติมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถามแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าแต่ละกิจกรรมที่นักเรียนทำสอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตอย่างไรคะ
กิจกรรมสำนึกดีมีจิตอาสา หนึ่ง นักเรียน เกิดทักษะกระบวนการคิด สอง นักเรียนมีจิตสาธารณะ กิจกรรมธนาคารขยะ หนึ่ง นักเรียนมีวินัย สอง นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ หนึ่ง นักเรียนมีความพอเพียงค่ะ
ขวดน้ำแบบไหนที่สามารถนำมาทำชุด พี พี อี ได้ค่ะ
ต้องเป็นขวดน้ำพลาสติกใสที่มีรูปสัญลักษณ์รีไซเคิลและที่สำคัญต้องเป็นขวด พี อี ที ค่ะ
การจัดการขยะอินทรีย์พวกเราทำอย่างไร
เรามีอยู่สองวิธี หนึ่ง ทำปุ๋ยน้ำหมัก สอง ใช้ไส้เดือนในการย่อยสลายทำเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ